สวัสดีค่ะ คุณลัคนาราศีสิงห์ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า มาดูดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเบอร์ได้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเห็นแล้วจะตอบกลับไปค่ะ เรามาดูดาวย้ายคร่าวๆประจำเดือนกันก่อนนะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่หกธันวา ดาวพุธย้ายเข้าสู่พิจิกวันที่เจ็ดธันวา อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ธนูวันที่สิบหกธันวา ศุกร์ย้ายเข้าสู่ธนูวันที่ยี่สิบสองธันวา พฤหัสย้ายเข้าถอยหลังกลับนะคะ เข้าสู่เมถุนวันที่ยี่สิบสามธันวา พุธย้ายเข้าสู่ธนูวันที่ยี่สิบธันวา อังคารเสริฐ ศุกร์เสริฐ มฤตยูพัก แล้วก็พฤหัสพักในเดือนนี้นะคะ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ อยากจะบอกคุณสิงห์ว่าในเดือนนี้คุณสิงห์จะมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ ตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณสิงห์นะคะ ก็มีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวด้วยนะคะ แต่ว่าคุณสิงห์ต้องระมัดระวังการงานที่พลิกผันเนาะในเดือนนี้นะคะ ซึ่งอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายได้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ซึ่ง ก็ต้องระมัดระวังใน โยกอาจจะไกลบ้านสักนิดหนึ่งนะคะ คนสิงห์นะคะ อยากจะบอกว่า ในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังการเจ็บป่วยของคู่ครองนะคะ ของ คู่คู่ครองหรือว่ามี เขาเรียกอะไรอะปัญหาในที่ทำงานด้วยนะคะ แต่อย่าลืมว่าคุณสิงห์นะคะในเดือนนี้นะคะ ดาวคู่มิตรนะคะเขาเล็งลัคนาคุณสิงห์อยู่ แต่ว่ามันทำให้คุณสิงห์อึดอัดพอสมควรเลยนะคะ แต่ลาภผลต่างๆ คุณสิงห์ก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะ หรือจะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาหาคุณสิงห์นะคะ คนโสดไม่เป็นไร แต่คนไม่โสดต้องระมัดระวังรักซ้อนนะคะ เรื่องการเงินนะคะของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ การเงินของคนลัคนาราศีสิงห์นั้นนะคะ เดือนนี้ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เดินทางแล้วได้เงินนะคะ เดินทางแล้วก็ เขาเรียกว่า จะเจอเพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆเข้ามานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดินทางจะเกี่ยวกับเรื่องการงาน ซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งคนในครอบครัวอาจจะช่วยเหลือเรื่องการงานด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้ เรื่อง ในในเรือนพันธุนะคะ มันก็จะมีดาวเขาเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุเยอะนะคะ ซึ่งใน เรื่องคนในครอบครัวก็ให้การสนับสนุนอยู่นะคะ คนในครอบครัวนะคะ แต่ว่าเรื่องบุตรบริวารนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาการทะเลาะหรือผู้ใต้บังคับบัญชาต้องระวังระมัดระวังปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ซึ่งเราก็อาจจะมี ขัดหรือว่าไปขัดหรือว่ามีความขัดแย้งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างดีเลยนะคะ กลางเดือนไปแล้วนะคะ การงานนะคะ การงานบอกแล้วเมื่อกี้เกริ่นไปนิดนึงแล้วนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวศุกร์นะคะ ซึ่ง ในที่ทำงานหรือว่าคนในบ้านในครอบครัวให้การสนับสนุนเรื่องการงานนะคะ รวมทั้งเรื่องการเงินด้วยนะคะ แล้วก็เราต้องมีเรื่องเกี่ยวกับว่า คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านรถที่ดินนะคะ ก็ยังให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะ ก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่หวือหวานะคะ การงานในเดือนนี้จะมีเข้ามาเรื่อยๆ ช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ การงานจะเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็มันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือนไปแล้วนะคะ ทีนี้ มีเรื่องอะไรอีกนะคะ เรื่องคู่ครองนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเรื่องคู่ครองนั้นอาจจะมีคนใหม่เข้ามา แต่ว่าเรื่องคู่ครองบอกเลยว่าคุณก็มีเรื่องกดดันเรื่องคู่ครองพอสมควรนะคะ ก็ให้ระวังนะคะ คนที่ไม่โสดนะคะ คนโสดก็มีเข้ามาแต่ว่ามันก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าเข้ามาแต่ว่าเราไม่ไม่มีความพึงพอใจอะ่ะเออมันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราไม่มีความพึงพอใจ แล้วก็เข้ามาในช่วงนี้เออ เอาง่ายๆก็คือมันก็ไม่ยืดนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเอ่อคบกันเลยไปแล้วนะคะ เอ่อเลยช่วงกุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ยืดอยู่นะคะ เพราะว่าแม้ว่าราหูเขาแรงลัคนานะคะ ราหูเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิอยู่แล้ว แต่เขาอยู่ในเรือนมรณะเนาะ ในช่วงนี้ก็ให้เราระมัดระวังเรื่องคู่ครองนะคะ ด้วยนะคะ ว่ามันก็จะจากกันอยู่ได้นะมันก็จะจากกันได้ <laughs> ตรงนี้ดีกว่าค่ะ แต่ว่าเขาบอกเลยว่าราหูนั้นเป็นเจ้าเรือนปัตตนิมันแรงลัคนา แม้ว่าคนสิงห์จะมีเกณฑ์หย่าร้างด้วย แต่ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีใหม่ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมว่าเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย แต่ว่าเขาเป็นเขาแรงรักนะเขาแรงรัก แต่ว่ามันเป็นพินทุบาทด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ซึ่งมันอาจจะอยู่ยืดนะคะ อยู่ยืดนะคะ แต่ว่า ต้องระมัดระวังปัญหาเพื่อให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ บางคนโสดมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาเนาะอะไรเงี้ย วันที่คุณสิงห์ควรระมัดระวังนะคะ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะ แล้วก็วันที่แปด วันที่เก้านะคะ แล้วก็ วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสามค่ะ ของคนลัคนาราศีสิงห์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะ แล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ